การนอนกัดฟันเนี่ยมีผลเสียอย่างไร และเราต้องทำการรักษาหรือไม่ โดยส่วนใหญ่การนอนกัดฟันเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดผลเสียที่รุนแรงในช่องปากนะคะ แต่ว่าการนอนกัดฟันที่รุนแรงเนี่ยอาจทำให้เกิดผลกระทบเช่น ทำให้ฟันสึกเนื้อฟันบาง คอฟันสึกเป็นร่อง มีอาการเสียวฟันได้ ทำให้ฟันบิ่นฟันแตกฟันร้าวจนทะลุโพรงประสาทฟัน อาจทำให้ปวดฟันเคี้ยวอาหารไม่ได้ร่วมด้วย แล้วทำให้ปวดเมื่อยบริเวณใบหน้า และก็ข้อต่อขากรรไกร ทำให้อ้าปากไม่ขึ้นเคี้ยวอาหารไม่ได้ จนกระทั่งถึงกระทั่งแบบว่าทำให้เนี่ยกระดูกกรามขยายใหญ่เป็นปุ่มกระดูกนูน บางคนนะคะกล้ามเนื้อบริเวณแก้มทั้งสองข้างเนี่ย จะขยายใหญ่ขึ้น ทำให้ใบหน้ากางออกเป็นเหลี่ยมๆ สร้างความเสียหายกับการครอบฟันร่วมด้วยค่ะ สำหรับในผู้ที่นอนกัดฟันถี่และรุนแรง จนอาจทำให้เกิดความผิดปกติกับขากรรไกร ปวดหัว และก็สร้างความเสียหายให้กับฟันเนี่ยจำเป็นต้องได้รับการรักษานะคะ ซึ่งวิธีการที่รักษาโดยการใส่เผือกสบฟัน สามารถป้องกันไม่ให้ฟันบนและฟันล่างบดถูกันในระหว่างการนอน โดยทันตแพทย์เนี่ยจะให้ใส่เครื่องมือนี้ระหว่างนอนหลับนะคะ แต่ว่าหากการนอนกัดฟันเกิดจากการที่ เรียงตัวของฟันที่ผิดปกติเนี่ยควรรับการรักษาโดยการจัดฟัน เพื่อแก้ไขฟันที่มีปัญหาให้เรียงตัวกันอย่างเหมาะสม อาจจะช่วยแก้ไขปัญหาการนอนกัดฟันได้นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะว่ากดติดตามเนาะ Cindy Happiness ร่วมศึกษาการดูแลสุขภาพช่องปากได้ง่ายๆด้วยตัวคุณเองนะคะ ยาสีฟัน YAYASHIPRO ไอเทมสำหรับคนรักฟัน